รักกัน ดูใจกันมานาน มันไปอ้อนวอนให้ฉันมาสู่ขออีนวล
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแอร์ฟอร์ตูซีทีวีแคมเมอร์ทีวีนะครับ
ไปออกเรือนเป็นคู่ผัวตัวเมีย ฉันก็เห็นว่าไอ้สินนั้นมันเป็นคนดีขยันขันแข็ง
วันนี้ก็จะมาเล่นไมน์คราฟภาษาไทยนะก็เลยมี map ดู
เด็กมันรักกันผมก็ไม่ขัดหรอกขอรับ
ก็จะได้มารีวิว map ด้วยครับ
โอ้
นะ
ขอบใจขอบใจ
เจ
เองกระโปรงใส่
ภาพไม่ค่อย
นี่
รองเท้า
ชัดก็ต้อง
พ่อใหญ่
ก็ยายตุ้ยเลย
ขออภัยนะฮะ
แล้วค่าสินสอดทองมั่น
โอเคฮะ
สะพายกระโปรงเก่า
ค่าน้ำเหงื่อน้ำนม
นี่ฮะก็
ที่เลี้ยงดูอีนวลมา
เป็น map สู้กับ monster นะฮะ
พ่อใหญ่จะเรียกสักเท่าไหร่ละ
ภาษาไทยใช้ง่ายดีนะเนี่ย 1.4.2 ฮะ
สวยเลย
ผมก็ไม่อยากให้ชาวบ้านเห็นเรา
แล้วเดี๋ยวก็จะให้ลิงก์โหลดไปใต้ลิงก์ในคลิป
เออยายตุ้ยบอกว่าจะใส่
ว่าขายลูกสาว
map นี้
กระโปรง
ผม
น่าจะยังไม่แจกนะ
ติ๊กเหรอวะ โอ๊ยอยาเลย
ก็
แต่ท่านจะไม่ให้เขา
ยายตุ๋ย
ใคร
เอากางเกง
เลย
อยากได้ก็บอกมานะ
นั่นแหละไม่ต้องใส่กระโปรง
มันเรื่อง
ครับ
หรือว่าเออลูกก็นึกจะใส่กระโปรงอยู่เหมือนกันแหละลุงติ๊ก
ประเพณี ก็เปรียบเสมือน
โอเคฮะ
ถ้าใส่เออถ้านุ่งกระโปรงมาก็ไล่
ลูกสาวผม ไม่มีค่า
ก็
กลับหมดแหละ
เลย
จะมารีวิวคร่าว
เลยต้องใส่กางเกงกันดิ
ก็นั่นน่ะสิ
ๆนี่ฮะก็จำไว้นะ
พ่อใหญ่จะเรียกเท่าไหร่ละหืม
ตอนแรกนะครับ ให้ท่านมากดตรงนี้ก่อนนะ ถ้ามันมืด
สัก10 ชั่งพอจะเหมาะครับ
ให้ท่านมาหยิบตรงนี้นะแล้วก็
10 ช่าง
ให้ท่านมาอ่าน
10 ช่างเหรอ
ให้ท่านมาอ่านกดตรงนี้นะครับ
10 ช่าง
ยินดีต้อนรับสู่ map
อะไรของเองวะฮะไอ้สิน
killer อู้
มึงได้อ่านถึง10 ช่างเหรอ
กฎข้อที่หนึ่งห้าม
เออ
บล็อกใดๆทั้งสิ้น
สักตำลึง
กฎที่สองห้ามใช้โปรพวกแบบโปร EXP โปรตังโปร
ก็พอหาได้อยู่ขอรับ
โอ้ยสิน
อย่างเงี้ย กฎข้อที่สาม
นี่เองตีค่าลูกสาวแกแค่
ห้ามหยิบของได้แค่กล่องนะครับ
สลึงเดียวอ่ะ
นี่ฮะ ของ
ก็ไหลก็ผมยังขัดสนอยู่ ทั้งเนื้อทั้งตัว
ปิดประตูอย่างดี
ก็มีอยู่แค่ ตำลึงเดียวนี่แหละขอรับ
นี่ฮะ
แต่ฉันมี
ก็
10 ชั่ง
นี่
ฉันจะให้พี่ยืมเอง
ก็เป็นประมาณนี้นี่
มีประเพณีที่ไหนวะ จะสาวออกสินสอดเอง
ทำอย่างไรได้เล่า ก็เจ้าสาวที่มีพ่อหน้าเลือดนะสิ หนอย มีที่ไหนกันที่ค่าสินสอดตั้ง10 ชั่ง นี่พ่อของพี่สินเสียหรือยังไง
ปรับระดับสุดเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ
อ้าว จะเอาไหมพี่สินฉันจะให้พี่ยืมค่าสินสอดเอง
ให้ปรับระดับสุดเลยนะครับ ต่อไป
แล้วเองไปเอาอาบเฟืองมาจากไหน
ขอให้มีความสุขนะครับ
จะที่ไหนเล่า
ผู้สร้างแมปก็คือผมเองนะฮะ
ก็ในตำต่างของพ่อไง
โอ้ย
เอาละเอาละเอาละ
ก็ ใครอยากได้แมปนี้ไปเล่นนะเดี๋ยวเจค่อยแจกนะครับ
เรื่องสินสอด มิกอะไรดอกพ่อใหญ่ ฉันออกให้สินมันเอง อีนวล มึงอย่าว่าพ่อมึงเป็นคนหน้าเลือดใจไม้ไส้ระกำอีกนะ เพราะเงินสินสอด ต่อไปมันจะเป็นเงินทุนก้นถุงให้เองสองคนเอาขึ้นเสาเรือน
ก็แบบถ้าเกิดใครอยากให้สร้างสปาวนี้
ส่วนเรื่องทองมั่น
ถ้าสปาวแบบสวยๆเลยไม่ใช่
เป็นธุระของเองนะไอ้สิน
ก็นะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย